สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการเปลี่ยนรีเลย์ไฟเลี้ยว อาการตัวนี้ก็คือรีเลย์ไฟเลี้ยวค้าง เดี๋ยวผมจะลอง on กุญแจแล้วเปิดไฟเลี้ยวให้ดูครับ เขามีอาการ on กุญแจแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวให้สังเกตไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับ เขาค้างเป็นยังไง เนี่ยครับ ไฟปกติเขาจะกระพริบ ดับกระพริบดับเนี่ย เสียงรีเลย์ตัวนี้ก็คือรีเลย์นะครับ ถ้าเราถอด ชุดครอบไฟหน้านี้ออกเราก็จะเจอรีเลย์ตัวเนี้ยตัวหน้าตัวใหญ่ๆเนี่ยตัวหลังนี่ไม่ใช่นะครับ ตัวหน้านี่คือรีเลย์ไฟเลี้ยว นี่ครับตอนนี้ผมเปิดเนี่ยอยู่ คือเสียงรีเลย์เขาค้างเนี่ยเราจับดูได้เขาสั่น เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมาดูฝั่งนี้ นะครับ ไฟเลี้ยวติดแล้วค้าง ติด เนี่ยครับรีเลย์เขาก็คือตัวนี้ เขาคือตัวใหญ่ๆนี้ วิธีถอดแล้วก็ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูแล้วก็เปลี่ยนให้ดูแป๊บนึง ครับวิธีถอดแล้วก็เขาจะมียาง ตรงนี้แล้วก็ เอายางเลื่อนขึ้นมา ถอดแล้วก็ดึงสลักขาช็อกช็อกเก็ต ไฟเขาเนี่ยออกเลยครับเนี่ย เนี่ย ถอดออกอย่างนี้เลยครับเนี่ยขาเขาจะเป็นสองขาอย่างนี้ ตัวนี้นี่ครับหน้าตาของรีเลย์ เราก็เอาตัวใหม่มาใส่เนี่ยครับตัวใหม่ ราคาผมจำไม่ได้แล้วครับซื้อทิ้งไว้ น่าจะประมาณสองเดือนแล้วแหละครับ ก็คือเพิ่งจะมีเวลามาถ่ายคลิป เนี่ยครับซื้อเปลี่ยนแล้ว เพิ่งจะมีเวลามาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดู เป็น ไฟกระพริบเท่ากับของเดิมตัวนี้ไม่ใช่รีเลย์แต่งนะครับถ้ารีเลย์แต่งก็คือไฟเขาจะกระพริบไวตัวนี้ก็คือไฟเขากระพริบตามเท่ากับของเดิมไม่เร็วเกินไป ก็ใส่แล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่ตามขาเดิมเขา ใส่เข้าไปอย่างนี้เลย ไม่ผิดครับเพราะว่า ขาเขาทำมาแค่สองขาเอง เนี่ยเราก็ดันเข้าให้สุดก็แค่นั้น แล้วก็ เอา ตัวล็อกยางเข้าไปเหมือนเดิมแค่นี้ครับเสร็จแล้วครับรีเลย์ไฟเลี้ยวเดี๋ยวผมจะเปิดไฟเลี้ยวให้ดูนะครับ สังเกตนะครับ นะครับเห็นไหมครับ ติดแล้วติดดับอันนี้คือ กระพริบเท่ากับของเดิม ไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปเท่ากับของเดิมครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กัน โอเคครับสำหรับ การเปลี่ยนรีเลย์ไฟเลี้ยวรถ scoopy-i ก็ขอจบแค่นี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ